เรามารู้จักนิยามนะคะของผู้สร้างกันหน่อยผู้สร้างที่เราเรียกที่ครูทองเรียกพระเจ้าที่พวกเราเรียกพลังงานต้นกำเนิดเรียกก๊อดเรียกซอสเรียก พลังงานก่อกำเนิดอะไรต่างๆเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะก็หมายความว่า พระเจ้าหรือพระเจ้าสากลนะคะหมายถึงพลังงานนะคะ พลังงานอำนาจบางอย่างที่เป็นจุดกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะในที่นี้ก็อาจจะหมายถึง ไม่ได้หมายถึงพระเจ้าในศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะแต่หมายถึง ศูนย์รวมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนี้นะคะตั้งแต่หมู่ดาวโลกนะดวงอาทิตย์มนุษย์ก้อนหินนะคะต้นไม้สัตว์ต่างๆแม่น้ำภูเขา อากาศลมพายุต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะที่ ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นน่ะ รวมถึงตัวเราด้วยนะคะคือสิ่งที่พระเจ้า สร้างขึ้นมานะคะทีนี้เห็นบางคนเรียกจักรวาลจักรวาลหมายถึงอะไรจักรวาลก็หมายถึงสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมานะคะมันคือพลังงานนั่นแหละนะคะหมายถึงพลังงานที่แผ่ซ่านนะคะอยู่ อยู่ในจักรวาลเนี่ยก็คือสิ่งที่พระเจ้าขึ้นมาสร้างขึ้นมานะนี่มันมีอีกเรื่องนึงอีกสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากที่ว่าตอนที่เราเกิดมาเนี่ย พระเจ้าได้ ได้ทำสำเนาของพระเจ้านะคะทำเป็นเป็นยีนฝังมาใน จิตวิญญาณเรานะคะแล้วก็ มาอยู่ในตัวเรานะคะอันเนี้ยเขาก็ จริงๆวิญญาณมันก็คือจิตใต้สำนึกนะเพราะว่าคนเราทำงานร่วมกันสามสภาวะนะกายจิตจิตวิญญาณนะคะแล้วก็ ในตัวเรามันก็เลยมีอำนาจมีพลังมหาศาลบางทีเราพูดอะไรมันก็เป็นตามคำพูดทุกอย่างเราอยากได้อะไรมันก็อยากได้มันก็เป็นตามสิ่งที่เราอยากได้เพราะว่าเรามีพลังอำนาจของพระเจ้าอยู่ในตัวเรานะคะซึ่งจริงๆแล้ว อำนาจของพระเจ้าจะเกิดขึ้นน่ะมันต้องเกิดด้วยการผ่านกฎต่างๆกฎเกณฑ์ต่างๆที่ ที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาโดยผ่านจิตใต้สำนึกนะคะทีนี้เราต้องมารู้ว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยเขามีหน้าที่อะไรนะคะจิตใต้สำนึกเนี่ยหมายถึงวิญญาณแห่งความ ทรงจำที่มีชีวิตค่ะนะคะเป็นวิญญาณแห่งความทรงจำที่มีชีวิตเป็นอมตะไม่มีวันตายค่ะมีพลังงานนะคะ และมีอำนาจในตัวเองนะคะเป็นพลังงานที่มองไม่เห็นแต่ทำงานเหมือน มีชีวิตก็คืออยู่ในตัวเรานะเป็นวิญญาณที่อยู่ในตัวเรานะคะมีอำนาจเท่าเทียมกับพระเจ้านะคะ ที่ที่พูดว่ามีอำนาจเท่าเทียมกับพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าได้ทำยีนนะคะฝังมาในจิตวิญญาณนี่แหละลงมาในตัวเรานะคะและสามารถเชื่อมต่อกับพระเจ้าได้อ่านะคะก็เป็นพลังงานชนิดเดียวกันนะคะก็คือเชื่อมต่อกับพระเจ้าได้จิตใต้สำนึกอยู่ในตัวของคนทุกคนค่ะเป็นจิตวิญญาณที่มีตัวตนทำหน้าที่รับข้อมูลรับคำสั่งจากคนคนนั้นนะคะ ไปปฏิบัติอย่างซื่อสัตย์ทุกคนนะคะก็จะมีจิตใต้สำนึกของตัวเองนะคะ ที่จะทำงานให้กับคนคนนั้นตามคำสั่งอย่างซื่อสัตย์ทำงานให้เราตลอดเวลาค่ะผ่านความคิดความรู้สึกของเจ้าตัวคนคนนั้นหมายความว่ายังไงหมายความว่าเรามีจิตใต้สำนึกนะคะคนละหนึ่งดวงก็คือมีวิญญาณคนละ คนละหนึ่งดวงนั่นแหละนะคะอยู่ในตัวเรานะคะซึ่งเราจะเสกจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่า อย่างที่ครูบอกจิตใต้สำนึกก็คือยีนของพระเจ้านะคะที่พระเจ้าใส่มาให้เรามีพลัง อำนาจนะอันนี้คือความลับจักรวาลนะถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ ผ่านไปเลยแต่ถ้าคุณเชื่อนะคุณต้องศึกษาเรื่องนี้เพราะครูอ่ะศึกษาเรื่องนี้มาแล้วครูก็เพิ่งมาเจอตอนสี่สิบที่ครูบ่นนักหนาว่า ฉันเจอช้าไปนะงั้นโอ้โห <laughs> แต่อันนี้ก็ถือว่าโชคดีละนะคะที่เราอุตส่าห์มาได้เจอทีนี้ จิตใต้สำนึกเนี่ยเขาอยู่ในตัวเราไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียว ไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวเหมือนกับเขาก็เลยเปรียบเทียบจิตใต้สำนึกเหมือนกับจีนี่อ่ะยักษ์ในตะเกียงวิเศษในเรื่องอลาดินอ่ะ ว่าข้าจะทำตามที่ท่านปรารถนาเห็นไหมเขาเปรียบเหมือนจิตใต้สำนึกอ่ะเป็นจีนี่ นะคะเป็นยักษ์จีนี่สั่งอะไรได้หมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นจิตใต้สำนึกที่อยู่ในตัวเราคือแบบนั้นเลยเป็นแบบนั้นสั่งอะไรได้ทุกอย่างแต่ไอคนสั่งนี่แหละมันไม่รู้เรื่องนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าผ่านสั่งผ่านอารมณ์และความรู้สึก นะคะแล้วก็ส่งต่อไปยังพระเจ้าแล้วทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นมันเป็นการมันเกิดขึ้นเป็นความจริงเพราะฉะนั้นวันเนี้ย คุณ ไม่เรียนรู้เรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆบนโลกใบนี้คุณก็สั่งไปตามอารมณ์วันนี้โกรธก็ ความโกรธมันก็ลงไปที่อารมณ์และความรู้สึกรู้สึกโกรธอารมณ์โกรธรู้สึกเสียใจรู้สึกร้องไห้อะวันนี้ดีใจวันนี้มีความสุขทุกอารมณ์ต่างๆที่คุณ คุณไม่ได้กลั่นกรองอะนะคะมันลงสู่จิตใต้สำนึกหมดเลยจิตใต้สำนึกบอกไม่เถียงไม่ถามทำการทำตามอย่างเดียวต้องการโกรธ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 มากส่งความโกรธมาอีก ทำไมฉันจนจังวะทำไมไม่มีเงินสักทีไอ้ความจนความไม่มีเงินอ่ะมันก็สุกส่งไปกลั่นกรองให้ความไม่มีเงินอ่ะมันเกิดมากขึ้นนี่สาเหตุคนบางคนเดือดร้อนอยู่ตลอดเวลาคนบางคนไม่มีเงินอยู่ตลอดเวลาคนบางคนจนจนกระทั่งตายก็ยังจนอยู่เห็นไหมเพราะฉะนั้นวันเนี้ย จิตใต้สำนึกทำงานผ่านอารมณ์และความรู้สึกจากตัวเราคือจากสมองนะทำงานร่วมกันคือตั้งแต่กายนะคะกายตาหูจมูกลิ้นกายสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราบอกสิ่งที่เราสื่อสาร ซ้ำๆบ่อยๆมันลงจุดจิตใต้สำนึกเกิดขึ้นเป็นความจริงทุกเรื่องค่ะไม่ว่าเรื่องดีเรื่องร้ายเพราะว่าอะไรไม่เถียงไม่ถาม ทำตามอย่างเดียว ไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวพอทำตามอย่างเดียวมันทำไม มันคนคนเราก็เลยมีชีวิตขึ้นลงขึ้นลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายก็เราก็คิดว่าอ๋อชีวิตเรามันขึ้นลง มันเดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็ร้ายมันก็เป็นเรื่องปกติแหละไม่ใช่ คุณเองนั่นแหละเป็นคนทำให้ชีวิตคุณอ่ะเป็นแบบนี้ ครูทองก็เป็นคนหนึ่งที่ครูทองตอนนั้นไม่รู้ไงแต่พอตอนนี้มารู้แล้วอ่ะครูทองก็บอกว่าเฮ้ยเวลาจะพูดอะไรต้องระวังเวลาจะคิดอะไรต้องระวังเวลาจะมองอะไรก็ต้องระวังเวลาจะตำหนิอะไรฉันต้องเลือกแต่สิ่งที่ฉันต้องการเท่านั้นแล้ว คิดถึงสิ่งนั้นบ่อยๆให้มันลงสู่จิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกจะไปสื่อสาร ผ่าน ผ่านอะไรผ่านกฎ คือที่กำลังจะบอกว่าฉันโชคดีที่สุดในโลกเนี้ยมันก็คือกฎมันก็คือกฎกฎหนึ่งใช่ไหมกฎแห่งการดึงดูดฉันคิดถึงเรื่องความโชคดีฉันคิดถึงความสำเร็จฉันคิดถึงความสุขฉันคิดถึงความร่ำรวยเนี่ยมันคือการดึงดูด แล้วมันผ่านกฎนะคะผ่านกฎแห่งการดึงดูดนะคะแล้วก็ โดยใครโดยจิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวสิ่งที่เราพูดมันกำลังดึงดูดเข้ามานะคะ โดยผ่านไปที่อะไรผ่านกฎไปที่จิตใต้สำนึกแล้วจิตใต้สำนึกก็ส่งไปยัง พระเจ้า แล้วเหตุการณ์นั้นๆก็เลยเกิดขึ้นจริงตอนนี้เราต้องมาพิจารณาว่าที่ผ่านมาชีวิตเราที่ผ่านมา เรานึกถึงเรื่องอะไรบ่อยๆคิดถึงความสำเร็จไหมคิดถึงความโชคดีไหมคิดถึงความร่ำรวยไหมอยากมีเงินล้านมีเงินร้อยล้านมีสิบล้านเห็นไหมหน้าตาเงินร้อยล้านสิบล้านพันล้านมันเป็นยังไง เออหรือว่ามัวแต่นั่งเบื่อนั่งเซ็งนั่งคิดนั่งบ่นนั่งอิจฉาเขาอยู่ตลอดถ้าคิดแบบเนี้ยชีวิตเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งเมื่อก่อนครูทองอ่ะทดท้อทรมานเบื่อเศร้าชีวิตก็จะเป็นเศร้าๆเหงาๆแต่พอเรามาเจอเรื่องนี้เฮ้ยเราก็ทำธุรกิจอย่างมีความสุขมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้นวันนี้คุณรู้ละว่าในจักรวาลเนี้ยในในโลกเนี้ยมันมีกฎนะคะที่ ที่ ใช้ดึงดูดนะคะเขาเรียกว่ากฎในการดึงดูดนั่นแหละเป็นเป็นกฎแรกที่ครูจะพูดถึงจริงๆมันมีกฎเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยแต่เราจะพูดถึงกฎแห่งการดึงดูดก่อนมันเป็นกฎใหญ่จริงๆเขาก็พูดกันเยอะแยะแล้วแหละแต่ว่ามาย้ำย้ำให้เพราะว่ามันเป็นกฎสำคัญนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ความคิดมันคือสมองต้นเหตุประตูแรก บันไดขั้นแรกกระดุมเม็ดแรกเนี่ย คิดให้ดีก่อนเบื้องต้นคิดบวกก่อนคิดดีก่อนคิดดีกับตัวเองอ่ะคิดดีกับตัวเองเสร็จคิดดีกับคนอื่น คิดดีกับทุกสิ่งทุกอย่างคิดดีกับสิ่งของคิดดีกับอากาศคิดดีกับสถานการณ์คิดดีกับทุกสิ่ง พูดดีกับทุกสิ่งทำดีกับทุกสิ่งความคิดอ่ะมันคือสิ่งสำคัญคิดให้ดีก่อนอย่าเพิ่งไปคิดชั่วอย่าเพิ่งไปคิดร้ายคิดดีก่อน คิดดีก่อนแล้วมาพูดดีแล้วก็มาทำดีพอคิดดีพูดดีทำดีแล้วปุ๊บเนี่ย มันเกิดความเคยชินถ้าคุณฝึกให้มันติดกันยี่สิบแปดวันนะคุณจะกลายเป็นคนคนนั้นถ้าติดต่อกัน คิดติดต่อกันสามเดือนนะคุณก็จะเริ่มเป็นคนคิดดีพูดดีทำดีและสิ่งเนี้ยมันจะลงสู่จิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกจัดการให้อ๋อคนนี้ต้องการมีความสุขอ่ะส่งมาให้พระเจ้าชีวิตคุณก็จะมีความสุขอ๋อคนนี้ต้องการเงินส่งมาให้พระเจ้าชีวิตคุณก็จะมีเงินไหลเข้ามามันจะมีกฎในเรื่องของการคิดดีกับเงินมันจะมีกฎในเรื่องของการมันจะมีกฎต่างๆกฎแห่งความร่ำรวยคุณต้องคิดดีกับความร่ำรวยกฎแห่งการมีสุขภาพดีคุณต้องคิดดีกับการมีสุขภาพดีเห็นไหมคะมันมีกฎต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นวันนี้ คิดดีก่อนนะคะ คิดให้ดีก่อน ด่านแรกเลยคิดดีก่อนแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นสิ่งดีๆมันจะตามมาเองค่ะ